สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์แฟลชไดรฟ์ปลอมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบกว่าบาทนะครับ อย่าไปหาซื้อกันนะครับ แฟลชไดรฟ์ตัวนี้เป็นแฟลชไดรฟ์ที่มีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์นะครับ SanDisk แต่เป็น SanDisk ปลอมครับ ผมไม่ได้โฆษณาให้ SanDisk เสียหายนะครับ แต่ตัวนี้เป็นของปลอมนะครับ เดี๋ยวไงเลยผมแกะให้ดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง สกรีนเหมือนกันเป๊ะ แต่เวลาเราอันนี้เริ่มหลุดร่อนแล้วนะครับ เพราะสีที่สกรีนมาเขาไม่ได้สกรีนมาแบบมีคุณภาพเท่าไหร่นะครับ นี่ผมก็ใช้เอาไว้ทำเพลง YouTube เวลาอัดคลิปนะครับ เวลาเทสเครื่องเสียงต่างๆ มันจุได้ประมาณ ยี่สิบกว่าเพลงนะครับ จุได้ไม่เยอะ นี่คือด้านในของตัวนี้นะครับเป็นชิป ผลิตโดยจีนนะครับ แผ่นเท่านี้เอง นี่คือแฟลชไดรฟ์ของปลอมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก แต่จริงแล้วมีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูของแท้กันนะครับ นี่ครับแฟลชไดรฟ์แท้ที่ผมใช้มาสักพักหนึ่งมีขนาดอยู่ที่ สิบหก จิกนะครับ แต่มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมใช้มานานแล้ว จะลบยังไงก็ลบไม่ออกนะครับ โลโก้ของเขา เขาจะเขาจะสกรีนมาแน่นมากๆเลย คุณภาพก็ก็ดีกว่านะครับ ของของแท้ นี่ครับคือ SanDisk ข้างในของแท้นะครับ จะมีชิปแปะของ SanDisk นะครับ ข้างหลังก็จะมีวงจรที่มีการควบคุมที่อย่างดีด้วยนะครับลายปริ้นสวยงาม
I can't hold on.